เนี่ยเป็นกระบอกสเตนเลส เป็นกระบอกที่ใส่พวกน้ำร้อน เป็นกระบอกสุญญากาศสเตนเลสกระติกอะนะ เราจะมาใช้ใส่ออกซิเจนเหลวเพื่อให้ผู้ป่วย หรือคนที่ติดเชื้อไวรัสใช้หายใจออกซิเจนบริสุทธิ์ เพราะเป็นเรื่องสำคัญสำหรับคนป่วย แต่นี้การใช้ออกซิเจนเหลวเนี่ย อย่างเงี้ยมันพกพา สำ- สำหรับพกพาไปได้ง่าย สำหรับผู้ป่วย หรือสำหรับคนที่ไปรักษาผู้ป่วย เช่นพวกหมอหรือบุคลากรทางการแพทย์ หรือพวกที่ไปเก็บศพ คนที่ติดเชื้อเนี่ย ก็สามารถที่จะเอาเข้าไปแล้วก็ใส่หน้ากากได้ ออกซิเจนเนี่ย มันสะดวกในการพกพา แล้วมันสามารถเติมได้ง่ายง่ายๆมาก เนี่ยเรามีถังที่บรรจุออกซิเจนเหลวเนี่ยห้าสิบลิตร เนี่ยบรรจุออกซิเจนเหลวเนี่ย เอาไปตั้งไว้ที่สำนักงานหรือที่คลินิกหรือที่โรงพยาบาล เสร็จแล้วพอใช้หมดก็มาเติมอีก ไอ้นี่ก็คืออุปกรณ์เครื่องมือใช้ในการเติม ผมจะเติมให้ดูว่ามันเติมยังไง ตามหลักเราต้องใส่ถุงมือใส่อะไรให้เรียบร้อย ใส่หน้ากากหน้าเกิกให้เรียบร้อยนะ แต่นี่ผมชำนาญผมเลยไม่ได้ใส่ วิธีเติมก็คือเอา เอา เอาหัวเติมเนี่ยใส่ลงไป ใน ในถัง มันก็จะ มันก็จะ มีออกซิเจนเหลวพุ่งออกมา เห็นไหม เห็นออกซิเจนเหลวพุ่งมาไหม เนี่ย ออกซิเจนเหลวก็จะพุ่งออกมาแบบนี้ ถ้าเรากดไปมันก็จะยิ่งเร็วขึ้นนะ เนี่ย พอเต็มแล้วเราก็หยุด เนี่ย จะพุ่งออกมาเห็นไหม ถ้าเราต้องการเพิ่ม <coughs> เราก็อาจจะ <coughs> เอาตัวนี้ไป ไปจุ่มน้ำ แล้วก็ใส่ลงไปใหม่ อืม เนี่ย เราก็จะได้ออกซิเจนเหลวเข้ามาในนี้ สังเกตดูออกซิเจนเหลวมองเห็นสีน้ำเงินไหม สีฟ้าฟ้าน้ำเงิน เออ เนี่ย นี่คือออกซิเจนเหลว ผมจะเทให้ดูว่ามันเป็นของเหลว แต่มันเป็นออกซิเจนนะ มันไม่ใช่น้ำนะ เห็นไหมเป็นของเหลว นี่ออกซิเจน เวลาอยู่ข้างนอกมันก็จะระเหยหายไปหมด ก็อันนี้ให้ดูอีกทีหนึ่งเนี่ย เวลาใช้หมด เนี่ยเวลาเราปิด มันก็จะมีความดัน มันจะมีแรงดันในตัวมันเอง เนี่ย นะ จะมีแรงดันในตัวมันเอง มันก็จะระเหยมาหายใจได้ อันนี้คือการใช้ออกซิเจนเหลว โอเค